ผืนเดียวนะ ผมนี่ขนลุกเลยนะ ใช่ปะ เป็นห้างที่โอ้โหบอกเลยว่าเก่าเก่ามากๆเป็น อย่างนี้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่นะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ใครที่ดูแลตัวเอง ดีอ่ะนั่นแหละคือคนที่ได้เปรียบ โอ้พี่ ที่นี่มันลึกลับมากทุกคนดูรากไม้ดิ เถาวัลย์อะไม่ใช่เถาวัลย์มันเป็นรากไม้ทุกคนลึกลับจริงนะทุกคนดูดิเฮ้ย เฮ้ยเสียงคุ้นๆอะ เสียงคุ้นๆนี่พี่แสงเดือนปะเนี่ย
ตัวประกัน
เฮ้ย มึงเป็นใครวะน้องสั่งเดือนปะเนี่ย น้องสั่งเดือน
ไอ้ยายนี่ว่า มันมาพอดีเลย
กูมาแล้วมึงจะอยากเจอกูใช่ไหม มึงอยากเจอ
วันนี้แหละกูจะเอาชีวิตมึง
มามึงก็ปล่อยน้องดิมึงมาเจอกู
จะได้เรื่องจบไปสักที
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม อยู่กับผมแฝดใหญ่เช่นเคยตอนนี้แฝดใหญ่กำลังเดินทาง จะไป โอ้เหนื่อย ทุกคนจำได้ไหมว่าเคยมีที่หนึ่งที่ผมเคยไปเจอบ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าบ้านร้างนั้นเป็นของใครกันแน่นะในป่าอุ้ย กอไผ่ล้มมานี่หว่าพี่ ขวางทางเลยพี่ เพิ่งจะเงยหน้าไม่เห็นนะพูดเพลินจัด โอ้โหต้องมุดแล้วสิ ระวังให้ดีนะ โอ้ ไม่ใช่แค่กอไผ่นะ ต้นไม้ก็ล้มขวางทางเลยทุกคนเจอปะ นี่ เส้นทางที่ตอนนี้น่าโดนพวกฝนลมพัดกระหน่ำนะ ทำให้พวกต้นไม้ต่างๆล้มลงมาทับขวางทางนี้แล้วก็อีกอย่าง ข้างหน้าผมไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างนะ แล้วตอนนี้คือต้องข้ามต้นไม้นี้ไปให้ได้ก่อน โอ้โห แย่แย่เลยอย่างนี้แย่เลย ไปได้ไหมเนี่ย ต้องก้มเหรอ ต้องก้มเลยทุกคน โอ้ต้นใหญ่เนี่ย ดูดิ มันล้มไปขวางทางน้ำพี่เจอไหม ทั้งต้นเลยอะพี่ แบบนี้บอกเลยว่า พวกสัตว์ป่าพวกสัตว์น้ำอะได้ปะการังดีๆเลยอะทุกคน อีกไม่ไกลมากทุกคนนะก็เดินทางมาได้พักหนึ่งค่อยเปิดคลิปให้พี่ FC ทราบนะครับผม เส้นทางของผมกำลังเดินตอนนี้เริ่มจะรกมากๆเลยนะ แล้วก็บอกเลยว่า ทางเปลี่ยนไปมากเนื่องจากฝนตก ทำให้พวกรูปลักษณะต่างๆต้นไม้เปลี่ยนแปลงนะทุกคนจะทำให้การเดินทางเส้นเดิมๆอาจจะดูไม่คุ้นตาเท่าไหร่นะทุกคน โอ้ ธรรมชาติดีมากคนดีป่าดิบชื้นมากๆอารมณ์มันป่าแถวภาคใต้นะดิบชื้นจริงๆเลย เดินไปก็เห็นอะไรเขียวๆทุกคน ดูดิ โคตรชิล ดีมากๆเลยพี่ก็วันนี้เป็นคลิปที่ผมเดินป่าคนเดียวเช่นเคยแล้วก็จะเดินตามทางที่ผมเคยไปแล้วก็เส้นนี้ผมเคยพาใครมาหลายคนละมีทั้งน้องแสงเดือนมีทั้งน้องอ๋อม เพื่อนแฟรงค์เคยมาเส้นนี้กันแล้วเดินมาชิวๆแล้วก็มาดูเส้นทางธรรมชาติในป่ากันทุกคนนะโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยทีเพจใหม่นะครับผมแปะหน้าโปรไฟล์ไว้ให้ผมลืมหลายคลิปแล้วที่ผมบอกจะแปะผมไม่ได้แปะนะขออภัยจริงๆเดี๋ยวรอบนี้จะขอแปะหน้าโปรไฟล์ด้านหน้านะครับผมพี่ฝากทุกคนนะครับผมไปกดติดตามทีเป็นเพจใหม่ถ้าใครชอบทุกคนขอโปรโมทสักหน่อยนึงนะ ใครชอบพวก กำไลเงินเป็นเม็ดเงินแท้ๆ 100% แปรรูปเป็นเหมือน อะไรว่าไงกำไลข้อมือสร้อยคอแล้วก็เป็นพวกแหวนพวกต่างหูเป็นเงินแท้ทั้งหมดนะซึ่งเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะอันนี้ชาวกะเหรี่ยงนับถือมากๆเพราะว่าเหมือนช่วยให้แบบแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มครองแล้วก็ทำมาหากินขึ้นประมาณนี้นะทุกคนนะก็อยู่ที่คนศรัทธาอยู่ที่คนชอบแต่ผมเองผมก็ชอบนะแล้วก็ ค่อนข้างจะหายากผมตามหานี่โอ้โหนานมากกว่าเจอแหล่ง คือแหล่งที่ผมเจอก็ไม่เยอะนะเพราะเขาก็ต้องหามาอีกทีเหมือนกัน นะที่ผมเจอคือสำเร็จรูปเลยทำเป็นกำไลข้อมือแล้วทำเป็นเขาเรียกว่าไง สร้อยคอแล้วสร้อยคอจะมี 2-3 ชนิดนะคือจะมีเม็ดนิล สีดำๆทุกคนเป็นหินเจียไนมาเป็นเม็ดนิลที่สวยนะก็ผสมกับเม็ดเงินไปตัดไปขาวดำขาวดำสวยมากๆถ้าเจอรูปแล้วจะเห็นพี่ผมโพสต์ใน YouTube ไปแล้วแล้วก็โพสต์ในเพจ Facebook ไปแล้วใครสนใจ จะ add ไลน์มาก็ได้ผมทิ้ง ID ไลน์ไว้แล้วหรือว่าจะเขาเรียกว่าไงนะทักแชทข้อความมาในเพจก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะก็สามารถทำได้2ช่องทางเลย ผมจะให้คำตอบแล้วก็จะ ให้ดูของจะถ่ายรูปให้ดูในแชทส่วนตัวแล้วกันเพราะว่าของมันค่อนข้างจะ อยู่ในความดูแลอย่างดีเพราะว่ามันมีราคาแล้วก็สวยใครก็อยากได้มันหายากด้วยนะก็ใครชอบติดต่อมาแล้วกันทุกคนนะหรือว่าจะโทรเบอร์ส่วนตัวผมมาก็ได้นะเบอร์ผมก็มีผมทิ้งไว้นะทุกคนนะในเพจทุกคนโอเคเดินทางต่อครับผม let's go โอ้โหทุกคน เส้นทางถือว่าลกเอาเรื่องนะ ต้องมุดต้องคลานอ่ะ เวลามีน้ำเยอะมันก็ดีอย่างนะเสียงมันค่อนข้างจะชัดเจนมากๆแล้วก็มันสามารถที่จะ มองเห็นชัดง่ายว่าน้ำอยู่ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนแต่ถ้าน้ำน้อยหรือว่าน้ำไม่ค่อยมีอ่ะค่อนข้างจะเดาทิศทางอะไรยากทุกคนนะ ฟังเสียงชัดดีมากเลย ต้องระวังนะทุกคนเส้นนี้ผมว่าเป็นเส้นป่าที่ดิบชื้นแล้วก็ เป็นป่าธรรมชาติป่าหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะ ไม่แน่เราอาจจะเจอพวกสัตว์ใหญ่บางชนิดที่ออกหากินช่วงนี้นะครับผม ไป โอ้ เถาวัลย์นี่สวยมากเลยทุกคนเลื้อยยาวไปข้างบนใช่ปะ นี่ความสามารถของพวกเถาวัลย์นะ มันสามารถไปเรื่อยๆนะสูงที่ไหนมันก็ไปนะ ตอนนี้น้ำมาหลายจุดมากคนจะปะตรงนั้นจะมีน้ำเพิ่มมาหนึ่งสายนี่ มีแค่สายในสายเดียวนี่เพิ่มมาหนึ่งสายตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ผมเคยมานั่งพักอยู่ช่วงหนึ่งทุกคน ช่วงผมเคยเดินมาก็มานั่งพักตรงนี้ ป่าในธรรมชาติเหมือนเดิมนะสวยงามมากๆ แล้วก็ระหว่างทางเส้นนี้ จะเจอห้าง มันจะเป็นห้างน้องสอนเป็นห้างที่ค่อนข้างจะนานมากแล้วซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่ามันหลายเดือนเป็นปีแล้วก็ได้เพราะว่านะ เราผ่านห้างนั้นเราจะแวะ นั่งพักสักหน่อยหนึ่ง ไปดูว่าห้างนั้นสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะทุกคน ว้าว ธรรมชาติดีมากคนดี ใครที่เคยมาแล้วก็อาจจะจำได้ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปหรือว่ายังไม่เคย เจอคลิปที่นี่ ก็อาจจะตื่นตาตื่นใจกับป่าใหม่ๆนะทุกคนนะ นี่น้ำแบบค่อนข้างจะขุ่นนะช่วงนี้เพราะว่าฝนตกอย่างต่อเนื่องเลย พายุเข้าทุกคน โอ้ สวยมากๆ ต้องระวังนะระวังลื่นหินมันมีตะไคร่เกาะบนผิว โอ้น้ำเย็นฉ่ำเลยทุกคน ฉ่ำมาก ไม่เจอเห็ดสักวงเลยอยากได้เห็ดสักวงหนึ่งนะ เก็บไปฝาก พ่อแม่หน่อยถ้าเจอ โอ้นี่ทุกคนบอกเลยว่าถ้า ต้องการจะขึ้นต้นไม้ไม่ยากหรอกไปเพราะว่าใช้เถาวัลย์วงเนี้ย ปีนไปได้ถึงยอดไม้ใช่ปะ สบายเลยอะ เถาวัลย์นี่แข็งแรงด้วยทุกคนเหนียวสุดๆ ครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ จุดที่ผมพูดถึงก็คือเป็นห้างของน้องสอนที่เคยสร้างไว้ ค่อนข้างจะลึกลับแล้วผมเคยขึ้นไปนั่งครั้งหนึ่ง แล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินตามน้ำลงมา ใส่ผ้าถุงผืนเดียวนะ ผมนี่ขนลุกเลยนะ ใช่ปะ เป็นห้างที่โอ้โหบอกเลยว่าเก่าเก่ามากๆแล้วก็ไม่อาจจะขึ้นไม่ได้แล้วก็ได้ทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างจะ มีตำหนิ <laughs> รอยผุพังนะ โอเค ไหนๆก็มาถึงนี้ละขอแวะพักสักครู่หนึ่งก่อนนะเพราะว่าเดินทางมาไกลพอสมควรละ คงขึ้นไปพักบนห้างไม่ได้หรอกเสี่ยงกันไป ไปทุกคน ไปพักผ่อนกันสักหน่อยหนึ่ง อากาศดีทุกคนถือว่าอากาศดี ชิลๆ ร่มรื่นดี ผมนี่เป็นผู้ชายสำอางเรื่อยๆนะเริ่มจะ ต้องมีลิปสติกลิปมันจะติดตัวเพราะว่าไม่อยากปากแห้งไงพี่ใช่ไหม ใช้ดีมากนะไม่ได้โฆษณานะอันนี้ผมพูดให้รู้เฉยๆว่าผมต้องมีลิปติดตัว ที่ผมพูดไปอย่าลืมนะพี่นะใครที่ชอบ พวก เครื่องประดับประเภทเงินแท้เลยเงินแบบ มาตีเป็นรูปทรงต่างทั้งแหวนทั้งสร้อยคอกำไล ต่างหู สวยมากพี่คุ้มค่าบอกเลยเพราะว่า อย่างแรกคือเป็นเงินแท้ 100% อย่างที่สอง หายาก ของหายากมากนะ ผมถามคนที่มีเขาบอกว่ากว่าจะได้มาเขาหาแบบหลายที่กว่าเจอขายไกลมาก นะ อย่างที่สามคือไม่เหมือนใคร ไอพี่ซื้อไปใส่ดิไม่เหมือนใครแน่นอน น้อยคนที่จะมี ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยนับถือมากซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับชาวกะเหรี่ยง อยู่ที่ความเชื่อคนด้วยอย่างผมก็ชอบเพราะว่า มันเป็น เครื่องประดับที่ ดูขลัง ดูมีอะไรอ่ะดูดีด้วย สวยมากเลยทุกคน ผมบอกเลยว่าได้ไปไม่เสียตังค์เปล่า เดี๋ยว มีโอกาสผมจะนั่งไลฟ์สดกับน้องแสงเดือนนะซึ่งเราสองคนก็ช่วยกันหามาแล้วก็ เราร่วมเหมือนแบบ ช่วยกันแบบว่า หากินนะทำมาหากินอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะไป อยู่ แบบ เฉยๆนะเรา คบหาดูใจกันแล้วก็เราก็ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันสร้างเงินสร้างตัวทุกคนก็นี่เป็น อาชีพที่สุจริตเราไม่มาแบบมีปัญหาเรื่องของปลอมหรือว่าอะไรนะเราพูดให้ฟังตรงนี้เลย เดี๋ยวว่างๆจะไลฟ์สดแล้วก็จะเอาของเนี่ยพวกเม็ดเงินที่มีอยู่นะเท่าที่มีมาวางให้พี่ FC ได้เห็นแล้วก็ใครอยากได้ยังไงก็ ทักแชทมาแล้วก็แคปรูปมาก็ได้ชอบตัวนี้นี้แล้วผมจะ บอกราคาให้ทีทุกคน อีกไม่ไกลมากครับทุกคนก็จะเป็นจุดที่ผมไปถึงบ้านร้างหลังหนึ่งที่เป็นที่พักร้าง ซึ่ง สร้างไม่เสร็จดีมีแค่เสาแล้วก็คานเล็กๆน้อยๆผมไปจุดนั้นเพราะว่าอยากรู้ว่าตรงนี้ตอนนี้มีใครมาทำอะไรเพิ่มเติมไหมมีพักมาใส่อะไรกันไหมอย่างเงี้ยนะ น้ำค่อนข้างจะ สมบูรณ์มากๆนะแค่ไม่ใส่แค่นั้นแหละกำลังดีนะกำลังดีแบบเหมาะเจาะมากนะ โอเคทุกคนเดี๋ยว นั่งพักกันสักแป๊บแล้วเดินทางกันต่อทุกคนนะก็ได้ชมบรรยากาศธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบนี้ก็ถือว่าดีใจมากๆทุกคน ไปครับพี่ FC เดินทางกันต่อครับผมก็ จะเจอจุดที่เป็นน้ำตกไหลผ่านสวยงามมากๆนี่นะ นั่งพักไปแล้วทีนี้ก็เดินยาวๆกันเลยทุกคน โอ้ สวยมากครับคน ซึ่ง ผมชอบที่มัน เป็นน้ำตกที่อยู่ติดป่าในป่าจริงๆแล้วก็มีพวกหน้าผาเงี้ยใช่ปะ ผมโคตรชอบเลยอะ นี่ ปากผมฉ่ำไหมทุกคน นี่ ทาลิปไปนี่คือแบบปากไม่แห้งปากฉ่ำๆนี่ผมชอบมากๆนะ เมื่อก่อนเป็นคนแบบไม่กล้าเพราะว่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวคนคิดว่าเราเป็นเกย์เป็น นู้นอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่นะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ใครที่ดูแลตัวเอง ดีอ่ะนั่นแหละคือคนที่ได้เปรียบในสังคมนะ จริงๆผมไม่มาอะไรมากมายคือจะบอกให้รู้ว่า ยิ่งดูแลตัวเองมันก็ดีต่อตัวเราอะไม่ดีต่อคนอื่นหรอกดีกับตัวเรา ไปไหนไปนู่นไปนี่ก็คนแบบเข้าหาคนง่ายนะมันดูแบบ เขาเรียกว่าไง ใช้ความแบบ สะอาดเข้าหาคนเนี่ยมันก็ดีทุกคน ดีมากอากาศดีมากทุกคน ไปกันต่อครับผม ขอตั้งกล้องสุดท้ายที่เห็นมุมตอนผมเดินแล้วกันนะว่ามันสวยแค่ไหนป่าที่มันแบบอุดมสมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างจะ แต่ว่า private สุดๆนะส่วนตัวมากไม่มีใครเลยมีผมคนเดียว ฟิล ป่ารก เริ่มรกแล้วทาง อยากได้กล้อง เอาว่ากล้อง Insta 360เอาไว้ถ่ายคลิปตอนเดินป่าเห็นมุมมอง360องศาเงี้ยแต่ว่ามันราคาสูงที่ผมอยากเก็บตังค์ซื้ออยู่ ถ้าพี่คนไหนใจดี อยาก support ก็บอกได้ครับผม จะใช้ถ่ายคลิปท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างเงี้ย เหมาะมากๆนะกล้อง Insta 360 X5 นะ ถ้าใคร อยากจะ support ผมก็ บอกได้นะครับผมนะ ก็จะ ใช้ถ่ายคลิปให้พี่ได้เห็นมุมมองใหม่ๆสวยๆบ้างนะทุกคนนะ อ่ะเดินทางกันต่อทุกคน let's go โอ้พี่ ที่นี่มันลึกลับมากทุกคนดูรากไม้ดิ เถาวัลย์อะไม่ใช่เถาวัลย์มันเป็นรากไม้ทุกคนลึกลับจริงนะทุกคนดูดิเฮ้ย
มากู
เสียงอะไรวะ
ไหมกูก็บอก
เฮ้ยเสียงคุ้นๆอะ
เฮ้ย ไปกู
เสียงคุ้นๆดิพี่
ไอ้ใหญ่ยังไม่มาหากูกูจะจับตัวมึงไว้ มึงไม่รู้ได้ไง
เฮ้ย
นายกูสั่งกูมา
ใครน้องแสงเดือนปะเนี่ย
ให้มึงเป็นตัวประกัน
เฮ้ย มึงเป็นใครวะน้องแสงเดือนปะเนี่ยน้องแสงเดือน
เฮ้ย ไอ้ใหญ่นี่ว่ะ มันมาพอดีเลย
เออกูมาแล้วมึงจะอยากเจอกูใช่ไหม มึงอยากเจอ
เออวันนี้แหละกูจะเอาชีวิตมึง
มามึงก็ปล่อยน้องดิมึงมาเจอกู
จะได้เรื่องจบไปสักที
มาดิมา
ปล่อยมึงมาจะจัดการมึงวันนี้
มาดิน้องเดือนถือกล้องพี่หน่อย อยู่ไว้อยู่ไว้หลบไว้หลบไว้
มึงไง
มึงจะไงกู ฮะมึงมาเป็นลูกน้องโยงพี่เหรอ
ระวังนะ
กูไม่จำเป็นต้องรู้ มึงทำเหี้ยอะไรของมึง
มึงก็รู้ว่ากูมีของดีมึงทำอะไรกูไม่ได้มา
ของดีอะไรของมึง
มา
ระวังนะ เฮ้ยพี่แฟดระวัง
ไม่ได้หัว ไม่หัวไปว่าไม่ไป ไม่ไป
เฮ้ย พี่ตกใจหมดเลยอะ อยู่ๆมันก็โผล่มานะเดินป่าอยู่ดีๆไม่รู้มันโผล่มาจากไหน เฮ้ย ทำไมมันนิ่งไปแล้ววะ เฮ้ยทำไมมันนิ่งอะ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายเดี๋ยวพี่โดนแบน
เฮ้ย
ผมไม่หาเรื่องกู อยู่เฉยๆกูด้วย อย่าถ่ายอย่าถ่ายนะเดี๋ยวพี่โดนแบน มันตายแล้ว น้องเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นอะไร
พี่ขอเอาล้างไปเก็บพี่ก่อน อย่าเพิ่งถ่ายนะ
เออ
ถ่ายพี่ไปก่อน โดนหนักจังวะ มันโดนได้
ระวังนะ
พี่ไปทิ้งนู่นละ อย่าถ่ายอย่าถ่ายเจอนะ รถเป็นไรไงมาที่คนเดียวได้ไงอะมาเที่ยวป่าเหรอ
ใช่มาเดินอยู่แถวนี้ไง
นี่ มันมากี่คนรู้เปล่า มันมีอีกเปล่ามีกี่คน
มันบอกว่า เจ้านายมันสั่งมาไม่ได้เป็นดวงให้ดีอ่ะ
ดวงไม่ดีเหรอ
ใช่
คิดที่ผิดหรอกมันต้องเป็นมันแน่แหละ นี่ที่มาเจอ คน ดูไหมทำไมผมถึงรอดมาแล้วก็ผมมาทำอะไรผมไม่ได้ เพราะสิ่งนี้ครับ นี่คือสิ่งที่พี่ FC ส่งมาให้ผมแล้วก็บอกว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์
คืออะไรอ่ะ
เป็น เขาเรียกว่าไง
ขอดูหน่อยได้ไหม
จำชื่อแล้วผมกำลังตื่นเต้นอยู่กำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ แก้วขนเหล็กป่ะ ถ้าแก้วขนเหล็กทุกคน เป็นอารมณ์มันหินแล้วก็มีพวกขนอยู่ข้างในเป็นขน ดำๆเดียวอะ
อืม
หรือว่าเขาเรียกตั้งชื่อว่าแก้วขนเหล็กตอนนี้ผมมาล่างเก็บไว้นู้นนะฝั่งนู้น
อ่ะ
ผมล็อกคอมันจนขาดอากาศนะ มันไม่มีอะไรป้องกันตัวมันก็โดนอย่างนี้ทุกคนแต่ผมมีของป้องกันตัวคือสิ่งนี้ นี่นะ ศักดิ์สิทธิ์จริง ผมตั้งใจว่าเขาเนี่ยคุ้มครองผมได้แล้วก็ป้องกันจากพวกคนชั่วของมันผมต้องจัดการเพราะถ้าผมไม่ทำมันมันก็ทำผมแล้วก็มันทำน้องแสงเดือนด้วยเมื่อกี้ใช่ไหมเป็นไรไหมเจ็บอะไรไหม
ได้เลย
โหพี่ไหนพี่ดูมือหน่อย เป็นไรเปล่า ระวังระวังที่สั่งจะมาคนเดียวรู้เปล่า ไม่ชอบเดินป่าคนเดียวนะฮะไม่บอกพี่เลย นี่เราไม่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครไปไหนยังไงแล้วก็บางทีน้องก็อาจจะออกมาหา เดินป่าเที่ยวหาป่าคนเดียวเงี้ยน้องแบบชอบเป็นคนชอบแบบโซโล่เดี่ยวนะแต่ว่าลืมคิดถึงความปลอดภัยของตัวเอง เก็บไปหนึ่งนะทุกคนผมบอกเลยว่างานนี้ ผมจะไม่ยอมให้พวกมาทำร้ายผมอีก ลูกน้องดวงดีจะเรียกอีกคนผมไม่รู้แต่ผมเก็บไปหนึ่งแล้วตอนนี้นะไปจะกลับบ้านพี่เลยไปไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วที่หลังมากับพี่รู้เปล่าไป คนขอปิดคลิปลาก่อนแล้วผมไม่ไปต่อแล้วขอพาน้องแสงเดือนกลับบ้านก่อนน้องเจอเรื่องอะไรมาแล้วทุกคนนะไป